โอเคเอาเลยครับ ครับ สวัสดีครับยอดเพชรภูผาครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ
เป็นไงครับก่อนหน้าที่จะมาเจอกับโล่เงินเนี่ย เราได้เตรียมการหรือวางแผนอย่างไรบ้างครับ
ก็ดูเทปวิดีโอพี่เข้ามาครับ
อือฮึ
ครับ แล้วก็ให้อาจารย์เก๋ อาจารย์ที่ค่ายช่วยช่วยแก้เกมครับ
อือฮึแต่เหมือนกับว่าเขาเป็นมวยที่เหมือนพลังหมัดเนี่ยรุนแรงมาก
ใช่ครับ
อันนี้เรากังวลไหม
ก็กังวลนิดๆครับ
อือฮึ
เพราะพี่เขาประสบการณ์เยอะมากครับ
อือฮึอือฮึเหมือนตอนที่เขาต่อยแล้วเขาได้แชมป์ปูนเสือเนี่ย ตอนนั้นเรา
ยังแบเบาะเลยครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันห่างมันเหตุการณ์ครั้งนั้นตอนที่เขาได้แชมป์ปูนเสือแล้วเรา ตอนนั้นเราเริ่มชกมวยยัง
ต่อยเลยครับ ยังตัวเล็กๆเลย
อ๋อยังตัวเล็กตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ผม ประมาณน่าจะประถมเลยครับ ประมาณนั้น
ประถมเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าตอนนั้นคือเราเด็กมากและในไฟท์ที่เขาได้แชมป์ปูนเสือเราได้ดูไหม
นะ ก็ดูอยู่ครับ ผมดูพี่เขาต่อยหลายไฟต์มาก ตั้งแต่ศึก เอ่ออีซูซุครับ
อือฮึ อือฮึ
จะต่อยมวยรอบ เอ้ย ไม่ใช่มวยรอบ รายการใหญ่ที่ เอ่อ ลุมพินีด้วยครับ
ปูนเสือ
ใช่ครับ
อ่าชิงแชมป์มวยรอบปูนเสืออะไรประมาณเนี้ยนะรู้สึกว่าเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือแต่คราวเนี้ยพอเราประกบให้เจอเขานี่ด้วยความที่ประสบการณ์แล้วก็เขาเป็นมวยที่อาวุธหนักมากนี่เขาเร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 าวิตกกังวลอะไรไหมนอกจากนี้
ใช่ครับ เราก็ไม่ค่อยกลัวอะไรครับ ถ้าแบบไม่หลับจริงเราสู้ตายอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่ครับ
ก็คือนี่เป็นสโลแกนของเราเลย
ใช่ครับ ถ้าไม่หลับก็เดินสู้ตายครับ
อือฮึและการได้มาต่อยกับคนที่เหมือนแบบเราเหมือนว่าเราเคยดูเขาตอนเด็กๆอะเรารู้สึกยังไง
ก็ระแวงนิดหน่อยครับ แต่ก็
ระแวงนิดหน่อย
ก็ไม่กลัวอะไรเลยครับ
แต่ก็ไม่กลัว
ใช่ครับ
นี่ขนาดมวยแบบเหมือนประมาณว่าอายุมากกว่าเราค่อนข้างเยอะนะกระดูกประสบการณ์เยอะมากกว่าเราเยอะเราก็ไม่กลัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อคราวนี้มาถึงเกมการชกยกแรกเป็นไงครับ
ก็เรื่อยๆไปก่อนครับ เราก็ลูกซ้อมมาเราก็ออกได้นิดหน่อยครับ
อือฮึพอยกสอง
ยกสองมาได้ไปต่อยพี่เขาเมานิดหน่อยก็
อือฮึ
ไปเรื่อยไปมั่วนะครับ <laughs> ผมไปมั่วเอาเองครับ แล้วก็พี่เขาเลยยืนกลับขึ้นมารอดอีกครับ
อืมอืมแล้วเราเริ่มมั่นใจว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยตอนไหนครับ
ก็หมดยกสองครับ หมดยกสองใช่ครับ
ตอนหมดยกสอง ก็คือยกยกที่สองคือยกที่ผ่านมานะมันมันทำได้พอสมควรแล้ว
ใช่ครับ ทำได้พอสมควรครับ
แล้วพอยกที่สามเป็นไงครับแผน
ก็มีแผ่วๆไปหน่อยครับ ไฟต์นี้ก็แผ่วไปอีก
อือฮึ
เพราะเพิ่งซ้อม ซ้อมห้ายกมาครับ ไม่ได้ซ้อมสามยกมา
อือฮึ
ตามจริงมีรายการห้ายกครับ
อือฮึ
แล้วก็กระทันหันพอดี แต่ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อ๋อคือเรามาแทน
ใช่ครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ ซ้อมมามีรายการวันที่สามครับตามจริง
นี่นี่คุณกำลังจะบอกว่ามันเหลือเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แรงมันเหลือนะ
ไม่ ซ้อมห้ายกกับสามยกมันไม่เหมือนกันครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับสามสามสามยกมันเหนื่อยกว่าห้ายกเยอะเลย
โอ้ช่วยเล่าช่วยเล่าให้ฟัง เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาช่วยเล่าให้เราหน่อยฟังหน่อยครับว่ามันมันมันเหนื่อยกว่ากันยังไง
มันเหนื่อยกว่าแบบพัก พักหนึ่งนาทีครับ ถ้าแบบห้ายกแบบพักสองนาทีครับ
อ๋อ
อันนี้พักหนึ่งนาทีเหมือนมานั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นเลย
แป๊บเดียวก็ต้องไปต่อยต่อแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกเหนื่อยกว่า
ใช่ครับประมาณนั้น
คือการเตรียมคือการเตรียมพร้อมมันมีมาอยู่แล้วแต่
เพราะต้องใส่ใส่กันแบบไม่หยุดเลยครับ
ครับ อือฮึ
ไม่เหมือนห้ายกห้ายกเราโยกโยกกันได้ครับ
ยังยังกอดยังอู้ได้เนาะ
ใช่ครับอันนี้
อันนี้แบบ
พอกอดนิดนึงกรรมการก็
เรียกรีบยากแล้วอืม
แยกแล้วครับ
ครบห้ายกเราชนะ สามยกขออภัย
<laughs>
พูดถึงเรื่องสาม ขออภัยครับครบสามยกครับเราก็เป็นฝ่ายชนะ
ครับ
ความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
ก็ดีใจครับ ได้ชนะพี่เขา
อือ
ได้รู้ว่าเราเก่งจริงด้วยครับ
อืมก็คือเราและก่อนหน้าที่เราจะชกกับเขานี่เราคิดไหมว่ารูปเกมมันจะเป็นอย่างนี้
<laughs> ก็ไม่คิดนะครับ
อือตอนแรกคิดว่ายังไง
เราคิดว่ามาตามแผนที่ค่ายวางไว้ครับ แต่พอแผนเราก็ใช้ได้นิดนึง เราก็แบบแก้เกมบนเวทีไปด้วยครับ ใช่
ประมวลดูแล้วประมวลดูแล้วสรุปดูแล้วไฟเนี้ยมัน มันมันง่ายหรือว่ามันยากกว่าที่เราคิดไว้
ก็ยากอยู่นะครับ
ก็ยากอยู่นะ
ก็ยากอยู่ครับ
โดนหมัดของพี่เขามั่งไหม
โดนครับ
โดนเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
เป็นไง damage ของพลังหมัดของพี่เขาเป็นไงมั่ง
ก็หมัดแรงครับ แต่ไม่สะเทือนกรามผม <laughs> ใช่ครับ
อ๋อเหรอ ก็คือแต่ก็แรงเหมือนกันนะ
แต่ ถ้าของผมถ้าแบบโดนไอ้ต้องหลับจริงต่อจะแต่สมมติเราเมาก็ผมก็กัดฟันสู้เหมือนเดิมครับ
โอ้เหมือนเหมือนเราแบบเหมือนค่อนข้างจะเอาพูดนะก็เหมือนแบบว่าค่อนข้างจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ
จริงๆตั้งแต่ต่อยมวยมาเคยแพ้น็อกไหม
สู้แล้ว เคยครับ
บ่อยไหม
ก็ถ้าถ้าแบบน็อกก็คือหลับไปเลยครับ
หลับไปเลยเป็นบ่อยไหมหลับไปเลยอย่างเงี้ยแบบวูบหลับไปเลยเนี่ย
หลับ หลับไปเลยก็ไม่ไม่ถึงสามไฟต์สี่ไฟต์นะครับตั้งแต่ต่อยมา
อืมสามสี่ไฟต์แต่ก็มีวูบมากนะ
ใช่ครับมีพูดมา
แต่ก็มีหลับมากแต่ก็คือมันต้องโฟกัสจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้
ถ้าแบบไม่ไม่ผมไม่เผลอจริงๆก็ผมไม่หลับครับ
ครับนอกเรื่องนิดนึงครับเห็นที่ใบหน้ารู้สึกจะเออใบหน้าเราเป็นอะไรฮะ
โดนไฟครับ
เอาโดนไฟ
ใช่ครับ
อันนี้ตั้งแต่ตอนไหนครับ
สามขวบครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาไม้ไปแหย่กองไฟแล้วก็ยกขึ้นมาครับ แล้วมันเป็นถังสีครับพ่อเหยียบแล้วมันแตกแล้วก็พ่อเอาไปเผา
อ่าฮะ
แล้วผมก็เอาไม้แทงเข้าไป แล้วยกขึ้นมา แล้วก็มันดีดเข้าหน้า
โอ้ดีเขาหน้า
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงเป็นไง
เกือกเลยครับ
ฮะ
<laughs> เกือกเลยครับ
ก็คือกิ้ง เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตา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 ไม่มีผลอะไรกับตานะ
ใช่ครับ ปิดตาทัน
อ๋อหลับตาทันอ๋อแต่ก็เป็นรอยแผลเป็นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เป็นเครื่องเตือนใจอย่าดื้อ
ก็มีครับ นิ้วกลางเกือบขาดด้วยครับ
ในเหตุการณ์ไหน
ไปเล่นสายพานรถแทรกเตอร์ครับ
เฮ้ย
กับเพื่อน
คนนี้มันดื้อได้โลกจริงเลย
แล้วก็นิ้วห้อยห้อยมาเลย นิ้วกลางห้อยเลยครับ
โอ้
หมอว่ายังต่อได้อีกครับ
เหมือน
เซลล์เซลล์ยังไม่นี่ครับ
เหรอ ขาดด้วย
ใช่ครับ
แต่เซลล์มันต่อได้
ใช่ครับ
โอ้ เฮ้ยคุณนี่เหมือนเหมือนไม่กลัวอะไรตั้งแต่เด็กเลยอย่างนี้เลยหรือเปล่า โอ้โหแน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยอ่า
เพชร เพชรภูผาวันนี้เราถือว่าเราแจ้งเกิดได้ไหม
แจ้งเกิดครับ
แพ้มากี่ไฟต์แล้วครับ
แพ้มาสามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์เลยแล้วไฟต์ล่าสุดต่อยกับใครไว้ครับ
ใช่ครับ ไฟต์ล่าสุดนี่ต่อยกับพี่เลมบองครับ
แรมบ้อง
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้างในมุมมองเรา
ผมว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ
มีโอกาสอยากแก้มือกับแรมบ้องไหมครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากแก้ครับ
ถ้าแก้มือนี่อยากแก้ในรูปแบบไหนสามยกหรือห้ายกดี
ขอสามยกดีกว่า
เออสามยกดีกว่าเหมือนคุณชักชอบแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
เริ่มติดใจ
น่าสนใจ
<laughs>
อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายครับไฟนี้หลายๆคนประทับใจในฟอร์มการชกสไตล์การชกของคุณมากมีอะไรจะบอกฝากบอกกับแฟนๆที่ที่เขาชื่นชมคุณอยู่ครับ
ฝากช่วยเชียร์ครับ ไฟต์หน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ จะปรับปรุงแก้ไขครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเจอห้ายกไป
พี่